พี่ขาห้องน้ำเลยคะ
ครับเมียผมมันเลยว่าลำของมันเลย กลับมาถึงบ้านเข้าห้องน้ำปิดประตูไม่ได้งำเคย
เลยคะ
ครับออกมาถึงนอนผมกำเลว่าคำ
เป็นยังไงอะ
จังสีไม่ต้องถอน เรียบร้อย มันเกลียงแปลกๆมันแหววแหววเหมือนกองเด็ก มันแวววับวับมันเดินปั๊บดึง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 
ทำไมอะคะ
หมดแล้ว โตก็นำยาห้องน้ำตาเป็ดปาไปล้างกองเองใจรู้เรื่อง แต่ว่าดีเหมือนเลย
ทำไมอะ
วันนั้นเล่นไฟหนาวทุกนายหยิกจับคนอื่นถูกจับหมดเมียผมพอดีวิ่งปาตุ้งไปเกี่ยวใต้น้ำ เฮ้ยนอนไม่มีผ้าตึงตำรวจมาตึงคมเลย อย่าจับไปด้วยน้องนี่อย่างอ่อนวะ เขาเห็นมันเกลียงแปลกๆ
ตายตายโอ้ยแบบนี้แล้วกับเมียกูไม่ดีแล้วกับยาดีกว่านะ เนี่ยก็ว่าแล้วว่าได้พวกดีที่มันเป็นที่ภรรยาได้พวกเบาๆได้มาดีว่าได้พวก วันหนึ่งวันหนึ่งทำเป็นได้มั้งอะโมเซเว่นเนี่ยเป็นเนียน
อะไรล่ะโมเซเว่น
โมยี่ที่จะโมแหละ แหมไอ้ ยกขึ้นมารอบเราเลยเมื่อจะเอาหมุย กูไม่ได้อยู่บ้านดีแล้ว ตายเอาอ่ะ ยกขึ้นเลยเว้ยชามาชัดกูมาตีกูทำไรอะ
เกลียด
ไปตีเมียทำไม
เกลียดอยู่แม่มอจม ทำตัวแม่เอ้ยแกตายห้องเลยอย่างเล่นนูลาฮูก แม่เอ้ยแม่
จะไปตีกันทำไม
มันไม่ต้องชวน ไอ้มันเด็กน่าอยู่เราน้องดาราทิพย์นี้ไม่ปลื้อเนี่ย น่ารักเล่นนูลาฮูก แต่เมียผมแก่ปนี้ไอ้ไร กูพอมุนว่านุ่มเว่ไปคอนแล้ว ดังอยู่เปล็ดเปล็ดเปล็ดมันตบปิ่นยางตายเลย เล่นอูลาฮูปเลยทำไรไม่รอดลงมานั่งอูลาฮอบ กูตีกับนอกจอบได้เราไปอยู่ตรงไงนะ
รำคาญเลยจ้ะ
ครับ
จะมีแกเล่นก็อย่าไปซื้อให้แกสิคะ
ชื่อว่าด้อยอยู่
ที่แกเล่นกับอะไรอ่ะ
โคบดงนี่ โคบดงกินได้ดงไว้ตั้งปลาเตียวโคบไปทำบูลาฮูปไปแล้ว รำคาญนักหน้าเกลียด อยู่ไม่มีความทุกข์
ว่าแต่กูนักหน้าเลยเป๋ได้ มึงทำอะไรบ้างวันวันอ่ะ แม่เอ้ยกิดแล่ตะกาตันเจที่
ใส่เพชร
ร่างกายรัวเกบานนุตีนอน ฉันใจไว้ขึ้นเปลี่ยนเบื้องไม่ทักทีก็ไม่ขึ้นเขาขี้คลานก็บอกเขาไว้นอนแหล่ดาวคอยเปรตหวา กูเอ็นคืนได้บอกคนตกนักหยีไอ้กูไปนอนเต้แต่มึงไม่นอนเองอ่ะ
กูไม่มีดาวอีเล่กูเรา คนตกกูเลยกับเคย
เฮ้ย คาน อยู่กันไม่มีความทุกข์ไอ้ไรหวาแต่เราถึงแม่ เฮ้ย เกลียดนักหน้าจือเบอร์ไม่ตู้กะตีกู
มึงบอกกูพิษใจ
กูบอกว่าได้เดียว
วันนั้นอย่ารบ รบ อย่ารบ
กูบอกว่าอะไรที่อะ
วันนี้มึงเข้าห้องน้ำมึงไม่จับได้ แต่เข้าไปถึงมึงเยี่ยว เยี่ยวเสร็จตดสองที 88 กูซื้อ 488 ไอ้พอวันเย็นเบอร์มันออก 884
แล้วผิดได้แก่กูอะ
แล้วถ้ามึงตดก่อนเยี่ยวกูไม่ถูกแล้ว ตายโหง
ไม่ดีได้ก็แล้ว ตายโหงไปแล้วกูอะ ซื้อสิ้นสดเบี้ยแล้วหมดแล้ว เนี่ยคนหญิงเราพอแก่ก็แล้ววันนี้พี่ปลา ไม่เคยดูแลได้ กูตายเอาแบบนี้นะ
ดังให้ตายเลย ดังให้ตาย มึงรู้ไหมนี่อยู่แค่วัด ดังว่าตาผัวหลวงแกจำวัด
แต่แกอยู่กี่ปีเลยยังจำไม่ได้วัดเอง
แกนอน โอเค บอกกู รำคาญ ไม่อยากคุยด้วย นกกรงกูมึงตีได้ใจ
เกลียดแหละ นกกรงพี่ได้
ลองดูถูก กูเดินตากวาดหญ้าข้างกรงร้อง
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก อีตะเต็ด อีตะเต็ด อีตะเต็ด
กูโยนไม้ขาวดำผ่านเรือน